Live interview with one of the most successful case of Fast English students นะครับ ขอเชิญคุณเลยครับ คุณหมอนะครับเอ่อนันตสรณ์ สิญจน์บุณยกุลตบมือหน่อยครับ เชิญเลยครับ โอเคสวัสดีครับ มาละนี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับเอ่อตอนนี้ทราบว่าคือเป็นทั้งหมอและอาจารย์หมอที่เอ่อที่ไหนครับ
อยู่ที่ศิริราชครับ
ที่ศิริราชนะครับ แล้วก็เอ่อได้ข่าวว่าคือได้ทุนอะไรครับ
อ่าทุนจากอ่า Harvard Medical School ครับเป็น
ตบมือดัง ๆ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องถามอะไรทั้งสิ้น no more detail asked นะเดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังหน่อยว่าความงามของอาจารย์ที่นั่นเนี่ยเขาเขาเขาเขียนมันดีมากนะอย่าเอาเฉพาะ paragraph แรกนะครับ um, Thank you for your interest in our regional นะ anesthesia fellowship program and for taking the time to come in for an interview on Wednesday อะไรเงี้ยเอ่ออันนี้สำคัญนะ All members of the regional anesthesia anesthesia คือยา วางยาใช่ไหมฮะครับ All members of the regional anesthesia group and the departmental leadership with whom you met อ่านะสองกลุ่มนะ ที่จะเจอเนี่ย were uh, very favorably impressed with ไม่ impressed with ใช่ป่ะ impressed by impressed with นะ impressed with you and your enthusiasm about regional anesthesia learning and professional self-improvement. It is our distinct pleasure to offer you a twelve-month position as a fellow in regional นะครับ anesthesia at Brigham and Women's Hospital to begin July first twenty ten ก็เอ่อเดือนปีหนึ่งก็ให้ประมาณ สอง ล้านอย่างต่ำตบมือครับ ตบดังๆหน่อย สอง ล้านกว่าบาท We love money, we love money <laughs> ตอนนี้คำถามก็คือเอ่อตบมือดังๆทีหนึ่งนะ ขอบคุณมากเลยครับอันนี้เก็บไว้ อันนี้ถือเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่งใหญ่เลยนะฮะ แก่ตระกูลแล้วก็แก่ Fast English อย่างยิ่งนะครับ เป็นเขาเรียกเอ่อเขาเรียก the most another most valuable asset นะ of Thailand โอเคนะครับ ถึงเวลาสัมภาษณ์เดี๋ยวพับดีๆก่อนถือก่อน อันนี้ห้ามหายเด็ดขาดไปซีร็อกซ์สักร้อยแผ่นนะฮะ แล้วก็ตัวจริงได้จริง ๆ ต้องลามิเนตเลยนะครับแปะทิ้งใบนี้มันเป็นสุด ๆ แล้ว culmination นะฮะเอ่อคำถามที่หนึ่งเนี่ยตอนทั้งเอ่อคุณหมอและอาจารย์หมอที่ศิริราชเนี่ยถามว่าหมอเอ่ออาจารย์ทุกคนเขาจะได้ไปถึงยูดังๆดังๆอย่างนี้ไหมทุกคนไหมที่จะจะสมมติจะเป็น fellow ที่นั่นเป็นยังไงไปทำอะไรที่นั่นฮะ
อ่า Fellow จะแบ่งเป็น สอง ประเภทนะครับ ก็จะเป็น
อ่า
Clinical Fellow กับ Research Fellow ครับก็ถาเป็นตัว
อ่า แล้วขอ้งเราเป็นอะไร
อันนี้เป็น Clinical Fellow
Clinical Fellow นี่ยากกว่านะฮะเพราะจะทำอะไรบ้างครับ Clinical Fellow
ก็คือจะตรวจแล้วก็รักษาคนไข้เหมือนหมออเมริกาเลยครับ
ว้าว
เพราะฉะนั้นก็ก็จะมี criteria ที่ค่อนข้าง strict จะต้องสอบอะไรหลายขั้นนิดนึงกว่าเขาจะรับได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า แล้วต้องไปดูแล resident เขาด้วย
ใช่ก็ต้องไป supervise หมอที่นู่นอีกทีหนึ่ง
คราวนี้แหละเห็นภาพนะก็คือ American patients มา What's up, man?
<laughs> how how can I help you อันที่หนึ่งอันที่สองคือไปครับ supervise resident เขาด้วยอะโอเค อยากถามถามว่าตอนที่สัมภาษณ์นั้นนานไหมครับอะไรที่ต้องบินไปถึงฮาร์วาร์ดเลยนะครับ นานไหมครับ ประมาณ
อ่าสัมภาษณ์หนึ่งวันเต็มๆครับ
อะอะอะไรนะครับ
ใช้เวลาสัมภาษณ์หนึ่งวันเต็มๆฮะ
ทำอะไรทั้งหนึ่งวันนะ
คือคุยกับ director แล้วก็
โอ้
staff ที่นั่นทั้งหมดเก้าคนครับคนละประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขนลุกไหมหนึ่งวันถ้าภาษาไม่แน่ก็จบแล้ว the end ใช่เปล่าครับ ก็คือ หนึ่งวันเลยเหรอฮะอย่างนี้ก็คือเขาสกรีนแล้วสกรีนเล่า
ใช่ครับ
ก็ฟังเราออกเนาะ ว้าวหนึ่งวันเต็มแสดงต้องสมาธิแรงไหมฮะแรงแต่แต่เดี๋ยวจะเป็นเพชรน้ำงามของศิริราชได้จบจากศิริราชด้วยใช่ไหมครับเพชรน้ำงามนะ top เอ่อ top one top two เนี่ย top one นี่นะโทษทีนะฮะพูดผิดนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ anyway ถ้าทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เป็นไงเขาส่วนใหญ่เขาถามเกี่ยวอะไรฮะ
คือข้อดีของ interview ครั้งครั้งนี้เนี่ยคือได้ลองดูในเว็บไซต์ของอาจารย์บุญชัยแล้วก็มาปรึกษาอาจารย์
อะไรนะครับ ที่ให้เกียรติมากมาปรึกษาอาจารย์แค่มาวันนั้นมาอย่างนั้นน้ำตาคลอแล้วอืมนะฮะในหัวใจนะไม่ต้องเบ้าตานะฮะก็คือปลื้มใจนะฮะเป็นไงเอ่ย
ก็ในเว็บไซต์ของอาจารย์เนี่ยก็จะอ่าอธิบายวิธีการสัมภาษณ์กับชาวต่างชาติเอาไว้นะครับว่าการแต่งตัวต้องทำยังไงลักษณะการพูดต้องทำยังไงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเตรียมคำถามเตรียมตอบคำถามที่ common เอาไว้สักประมาณยี่สิบคำถามอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง อันหนึ่งก็คือว่าเขาจะถามคือทั้งหมดทั้งวันเนี่ยนะครับแทบไม่มีคำถามอะไรเล็ดลอดออกจากที่เตรียมเลยฮะ
ตบมือให้หน่อยครับ ตบหน่อยครับ โอ้โห พอนะ ฉลาดไม่วางแผนเรียบร้อย ที่บอกอาจารย์บอกไง ดับเบิลยู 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 ดอท บุญชัย ดอท คอม ไม่ได้พูดไปเพื่อไม่ให้อยู่สมัครแต่ลึกๆก็มีบ้างนะฮะก็คืออะไรครับ <laughs> เมื่อเรารู้ปุ๊บเนี่ยมันก็ง่ายเพราะคนไทยฉลาดที่จำได้ไหมที่อาจารย์บอกคนไทยฉลาดมากคำนี้ลึกซึ้งนะไม่มีอะไรที่อะไรครับ ตื่นเต้นหรือแปลกใหม่เอาเอาดูต่อ แล้วเวลาเออแล้วไงต่อครับดีใจมากอย่างนี้เวลาเราเตรียมปุ๊บเนี่ยเขาถามเราก็ตอบได้เลยแล้วหน้าตาเขาตกใจไหมที่เราสามารถเข้าใจแล้วก็ตอบเขาได้ handle the language อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาเขาไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
มัน
เขาเฉยๆป่ะ
คือมันบรรยากาศไม่ค่อยตื่นเต้นคือพอเตรียมไปดีเนี่ยมันเหมือนพูดภาษาไทยอะฮะ
โอ้โห
ก็คือ เนื่องจากว่าบอสคนบอสตันเนี่ยพูดค่อนข้างช้าแล้วก็ชัดด้วยเพราะฉะนั้น
ช้าและชัดมากผู้ดีผู้ดีผู้ดีนะฮะ
จะจะไม่เหมือนนิวยอร์กอะไรเงี้ยแต่
นั่นไม่ดีฮะ
เพราะฉะนั้นคุย
ก็เนี่ยบอกคอลปาที่ไปโคลอมเบียได้ใจก็กูนิดดึงเพราะอะไรครับมันเป็นแถวนิวยอร์กโอเคนี่ก็คือผู้ดีน่าอยู่มากหิมะตกสูงแบบหลายสิบ inches เลยอ่ะดูต่อ
ก็คุยกันโต้ตอบโต้ตอบกันไปมาครับ
แต่เขาว่าเฉยๆนี่ลึกซึ้งนะ แสดงว่าฝรั่งเลยครับ don't need to make any effort to try to understand him อันนี้สำคัญที่สุดใช่ปะครับ คือสามารถ communicate on the same equal footing basis เอาดูต่อ ตอนนั้นคิดอาจารย์บ้างไหมที่ตกใจว่าคำถามไม่มีอะไรใหม่เลย
อ๋อก็คิด
แวบมาบ้างนะ
มีตลอดนะอาจารย์ที่
โอ้มีตลอดได้ยินไหมนิมิตังสัทุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายคนดีนะ
ทีนี้แบบพอบรรยากาศตอน interview เนี่ยพอมันมันไม่ตื่นเต้นคือจริงๆก่อนไปนี่ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเอ่อมันเป็น
ของธรรมดาครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหม
ค่อนค่อนค่อน อ่าครั้งที่สองนะครับ
ครั้งที่สองครั้งแรกนี่ไปไหน
ครั้งแรกเอ่อ interview ที่ดีทรอยต์ฮะแต่ว่าตอนตอนไม่ได้
โอเคนะเพราะตอนนั้นยังไม่เรียนนะเรียนหรือยัง
อ่ายังครับเนี่ย
โอ้โชคดีนะฮะ I told you fast English is the source of inspiration เอาดูต่ออู้โชคดีเอาเทปมูดเดียวกันมานะฮะเดี๋ยวพูดคนละมูดอะแย่นะต่อ
ทีนี้พอบรรยากาศมันไม่ตื่นเต้นเนี่ยมันทำให้เราแบบ sense ความรู้สึกของเขาได้ว่า
ดีมาก นิ่ง โอ้ยขนลุกเลย
ตอนตอนคุยเนี่ยเขาจะมียิ้มนิดยิ้มหน่อยตอนท้ายอะไรก็อ่ะรู้แล้วว่าเราตอบเขาแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคือมีมีอยู่ทีหนึ่งที่รู้สึกได้ว่าพอเราพูดไปเนี่ยแล้วเขาแบบมีขมวดคิ้วเล็กน้อยก็เอ๊ะเราตอบผิดนี่ก็
รู้เลยใช่ไหม
ก็แก้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยฮะมี
เนี่ย คุณหมอมาคุยอาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์สะกิดนิดหนึ่งนะก็คือหมอฟังรู้เรื่องเลยทันทีตอนที่เขาจะได้โพร่งรู้สึกไหมตอนที่คุยกันแป๊บหนึ่งข้างในมันเคลียร์มากรู้สึกป่ะตอนก่อนจบ
รู้สึกครับ
รู้สึกนั่นแหละนะเมื่อเมื่อปลุกความรู้สึกปุ๊บเลยง่ายอะไรไงปุ๊บหนึ่งเรียบร้อยนะแต่ก่อนที่อาจารย์จะปลุกขนาดนี้อาจารย์ตรวจดู